ทักทายยามเย็นค่ะ ยามเย็นวันนี้นะคะ ก็ลุงมนพาเดินทางไปหาคนพิเศษนะคะ ระหว่างเดินทางนะคะ เราก็เห็นภาพบรรยากาศตอนช่วงตะวันใกล้จะตกดิน แล้วก็ทุ่งนาทุ่งไร่ ไร่สวนไร่อ้อยเขียวขจีงามๆค่ะ ก็เลยถ่ายรูปบรรยากาศมาฝากให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ เห็นบ่คะ เขียวงามมากเลยนะคะเนาะ มันก็ดูสดชื่นสบายตานะคะ เอานี่อะไรละเนาะ มาฮอดจอดถึงแล้วก็มีอาหารการกินวางไว้เต็มนะคะ นั่นก็คือมื้อนี้เราเดินทางมาหาแม่กับพ่อที่บ้านจ้า เพราะว่าเพิ่นโทรบอกว่ามื้อนี้มีเนื้อสดๆนะคะ แล้วก็เสือร้องไห้เด้อ แม่ย่างไว้แซ่บๆ ซื้อมาจัดมาสองโลนะคะ มื้อนั้นเป็นทรงแซ่บติดใจอร่อย วันนี้เลยตามให้มากินกันนี่อีกค่ะ แล้วก็เลยชวนลุงมนนะคะ เดินทางมานะคะ เพื่อที่จะมากินข้าวนะคะ นี่ก็กินเสร็จเรียบร้อยนะคะ ลุงมนก็ก้อยเนื้อแซ่บๆค่ะ มีอาหารการกินหลายอย่างทุกอย่าง แถมยังน้องโน้ตนะคะ ทอดลูกชิ้นมาแซ่บมากอร่อยนะคะ พอกินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ห่อกลับพร้อมพี่น้องจ๋า ทั้งผักทั้งอาหารการกินนะคะ ทุกอย่างทุกสิ่งเลยนี่แหละ ความคิดฮอดลูกเนาะ หมอก็เตรียมไว้หลายอย่างเลยค่ะ ก้อยเนื้อลุงมนแซ่บมาก เฮ็ดเป็นหม้อเลยจ้ะ อร่อยมากๆ พ่อก็พากันกินข้าวคนละจานสองจานกับแม่ได้เลยเนาะ นี่แม่ก็กำลังเตรียมห่อให้ นี่แหละนิสัยของแม่นะคะ คนไหนมาบ้านนี่ต้องอิ่ม ต้องห่อให้ ห่อพร้อมข้าวสุกพร้อมนะจ๊ะ หุงข้าวห่อให้ลูกสาวพร้อม ว่าตอนเช้าพรุ่งนี้เหนื่อยมา ซะเผื่อขับรถกลับแล้วเหนื่อย พรุ่งนี้จะได้บ่ต้องหุงข้าวลูกก็เอาอันนี้กินเลยว่าล่ะ นี่นะคะ ความรักของพ่อของแม่เนาะ ก็จัดมานะคะ เพิ่นก็อยากห่อให้เนาะ เราก็โอเคไม่ปฏิเสธจ้า บัดทีนี้แล้วสิพาเดินชมสวนหน้าบ้านเด้อ ก็อย่าว่าสวนเถอะเนาะ แปลงผักของพ่อน้อยๆว่าเถอะน่ะ อันนี้ก็สิเป็นหลานชายกับน้องโน้ตนะคะ เพิ่นนั่งเล่นนำกันข้างตอนคืน น้องโน้ตเพิ่นก็ดีใจค่ะ เห็นอามา ฟ้าวทอดลูกชิ้นนะคะ ทำแบบลูกชิ้นแดงๆน่ะ หั่นเป็นกลม เอ่อ ชิ้นๆตัวหนอนน่ะ น่ารักน่ารัก แล้วก็ทอดอย่างอร่อยเลยเด้ อยากให้อาได้กินนี่ น้องตั้งก็เลยบอกว่าให้อาน่ะ เอากุ้งแช่น้ำปลาไว้ให้น้องโน้ตด้าบัดนี้ อร่อยนะคะ ก็กินกันเสร็จเรียบร้อยก็พามาดูแปลงผัก อันนี้ก็เป็นแปลงผักของคุณพ่อนะคะ โอ้ย ตอนกลางคืน มองเห็นบ่เนาะ มีทั้งดอกไม้ มีทั้งผักปนกันเลยบัดนี้ แต่ว่าผักเพิ่นก็งามงามเลยค่ะ ต้นหอมนี่กำลังขึ้นงามเลยนะคะ ต้นหอมกำลังขึ้นงามเลย แล้วที่นี่ก็มีต้นผักบุ้ง มีต้นใบโหระพาเนาะค่ะ นี่ต้นไม้ดอกสีชมพูก็งามงาม จักว่าต้นอิหยังเนาะ แล้วก็มีกำลังแต้มใบผักแพรวไว้กินกับลาบน้ำค่ะ นี่แหละผู้เฒ่าเพิ่นปลูก คนเฒ่าแกก็จะปลูกพอแก้เหงาคลายเหงาไป พอมันดูสดชื่นเนาะค่ะ แล้วแล้วก็ได้เวลากลับบ้านแล้วพี่น้องจ๋า ก็จิคิดฮอดกันจั่งเดะ จักเมื่อไรจิได้อยู่นำกันเนาะ คลิปก็บ่ผ่านจักเทื่อเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เข้ามาเบิ่งให้หลายๆแหน่เด้อ